Good morning, sir, and good morning, everyone. Chaplain have some ธรรมะ for weekly. Today present ธรรมะสำหรับผู้ครองเรือน อนุศาสนาจารย์ขอนำเสนอธรรมะประจำสัปดาห์ ในเรื่องธรรมะสำหรับผู้ครองเรือน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสนำเสนอผ่านในรายการสยามมานุสติเมื่อวานนี้ในรายการวิทยุของกองทัพบกทั่วประเทศ โดยใช้หัวข้อเรื่องว่าบ้านนี้ดี อยู่แล้วรวย เนื่องจากว่ามีโอกาสได้ไป งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านก็จะได้รับป้ายที่เป็นสิริมงคลมีข้อความดังกล่าว ก็คือบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย แล้วก็ หลายๆคนก็มีความรู้สึกว่ารู้สึกดีกับความหมายที่เป็นสิริมงคลอย่างนี้ ซึ่งหากจะมองในแง่ของความเป็นสิริมงคล ก็สิริมงคลในเรื่องของคำอวยพร แต่มองในเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากป้ายนั้นก็ยังห่างไกล เนื่องเพราะว่าเหตุผลที่จะทำให้ อยู่แล้วรวยหรืออยู่แล้วมีความสุขนั้น คงจะต้องสร้างด้วยเหตุ แม้แต่คำว่าสิริมงคลเอง พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้ เคยตรัสเคยสอนเอาไว้ว่าให้มีป้ายหรือให้มีคำพูดที่เป็นสิริมงคล หากจะเป็นคำพูดที่เป็นสิริมงคลคำพูดนั้นก็เป็นคำพูดที่จริงตรงแท้ แล้วก็เป็นคำพูดที่ส่งเสริมความรักความสามัคคี จึงจะเป็นคำพูดที่เป็นสิริมงคลอย่างแท้จริง เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับมี หลายคนนึกว่าพระพุทธเจ้าจะสอนมนุษย์แต่ละครั้งก็จะสอนแต่จะให้ออกบวชจะสอนให้บรรลุมรรคผลนิพพานคือปราศจากบ้านปราศจากเรือน แท้แล้วพระองค์สอนคนทุกระดับตั้งแต่ยุวชนตัวน้อยจนกระทั่งถึงผู้มีอำนาจหน้าที่ในการครองบ้านครองเมืองคือราชามหากษัตริย์ ด้วยเหตุดังนี้ครับในโอกาสที่พระองค์แสดงธรรมโปรดพุทธบริษัท ซึ่งเป็นพุทธกิจประจำวันนี้ท่านจะเน้นย้ำในเรื่องของหลักหรือว่าจุดยืนของชาวพุทธเอาไว้ในเรื่องของการสร้างสรรค์ความสุขเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งความสุขในโลกปัจจุบันก่อนที่เราจะวางวายหรือตายจากโลกนี้ไป มีความสุขที่สรุปไว้เป็นหลักการอยู่เพียงสี่ข้อเท่านั้น หนึ่งก็คือมีทรัพย์สินสมบัติเป็นเหตุให้เกิดความสุข สอง การได้ใช้ทรัพย์สินสมบัตินั้นตามวัตถุประสงค์หรือตามที่ใจปรารถนาเป็นความสุข ประการที่สาม การดำเนินชีวิตโดยปราศจากหนี้สิน มีความสุข และประการที่สี่ก็คือการได้ทำงานที่สุจริตไม่ก่อเกิดโทษภัยและไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม สี่ข้อนี้ลองทบทวนดูครับ เงินในบัญชีธนาคารหรือการเก็บออม ทรัพย์สินเงินทองเพื่อใช้ในยามจำเป็นของชีวิตยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูเพื่อนฝูงในโอกาสต่างๆหรือแม้แต่เงินทำบุญในโอกาสต่างๆเวลามีคนมาบอกบุญ เรามีเงินส่วนนี้ไว้คอยรองรับหรือไม่หากว่ามี ความอุ่นใจก็จะเกิดขึ้นว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ยากจน ประการที่สองนึกปรารถนาอยากจะมีสิ่งโน้นสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตแล้วก็มองไปที่กระเป๋าสตางค์ก็พบว่ามันสามารถรองรับได้ และก็สามารถใช้จ่ายได้ตามวัตถุประสงค์นั่นเป็นความสุข ประการประการที่สามที่บอกว่าไม่มีหนี้สินบางคนปลอบใจตนเองครับว่าการมีหนี้มีสินกับใครเขาได้นี่เป็นคนที่มีเครดิต บางคนมีเครดิตมากหนี้สินก็มาก สุดท้ายที่สุดแล้วก็ความเครียดก็มาพร้อมกับความที่เราเป็นคนมีเครดิต ความที่มีเครดิตที่แท้จริงก็คือการที่เรา สามารถใช้หนี้ได้หมดสิ้นแล้วก็อยู่อย่างอิสระเสรี โดยนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังเช่นภรรยาหรือลูกบางคนไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถในการหาเงินมาใช้หนี้ที่เราสร้างเอาไว้เลยถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปสักคนหนึ่งความทุกข์จะถาโถมเข้ามาสู่ครอบครัวของเราไม่ใช่น้อย และการทำงานที่ปราศจาก สิ่งผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแม้จะมีผลตอบแทนที่มหาศาลเช่นการค้ายาเสพติดการค้าสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนี่นะครับผลตอบแทนอาจจะน่าชื่นใจเฉพาะหน้าก็จริงแต่ความทรมานหัวใจเกิดขึ้นอยู่ทุกนาทีที่เรานึกถึง หากถูกจับดำเนินคดีหากถูกโยงใยไปถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ก็มีผลกระทบอย่างแน่นอนนี่คือความสุขที่พระองค์ได้แสดงเอาไว้แต่ไม่ได้แสดงไว้แต่เพียงเท่านั้นว่ามีเงินและจะมีความสุขจะต้องมีคุณสมบัติที่อย่างน้อยสี่ข้อเข้ามาสำทับด้วยก็คือ หนึ่ง มีของถ้าของนั้นหาย รีบหามาให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องเรียกว่าต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าของที่หายไปนั่นหมายถึงว่าภารกิจของชีวิตสะดุด ของที่หายไปไม่ใช่เฉพาะแต่สิ่งของเท่านั้นรวมไปถึงเงินในบัญชีที่หายไปด้วยเนื่องจากเราใช้กับงานใหญ่ๆไปสักงานหนึ่งหายไปเป็นหมื่นเป็นแสนก็ต้องรีบแสวงหามาชดเชย ประการที่สองของเสียต้องรีบซ่อม ของบางอย่างถ้าไม่ซ่อมจะกลายเป็นหรืออยู่ในสภาพที่เป็นขยะในทันทีสภาพแวดล้อมที่เป็นขยะ สร้างความรู้สึกอย่างไรกับเราเราก็คงจะทราบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากซ่อมได้จะประหยัดงบประมาณในการที่จะไปหาซื้อของใหม่ได้อีกมากมาย ประการต่อมาก็คือรู้จักปริมาณในการอยู่การกินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานคำว่าอุ้มชูตัวเองได้หรือพอมีพอกิน นิสัยที่พอมีพอกินนี้จะทำให้เรามีอยู่มีกินได้ตลอดชาติ และสุดท้ายที่สุดก็คือมอบความเป็นใหญ่ให้กับคนดี บางบ้านนั้นมอบความเป็นใหญ่ให้กับภรรยาเนื่องจากภรรยามีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นผู้บริหารจัดการดีกว่าสามีก็มอบความเป็นใหญ่ให้หรือบางบ้านที่สามีเป็นคนดีมีศีลธรรมอยู่แล้วก็เป็นใหญ่คนที่จะเป็นใหญ่แท้จริงก็คือสามารถสร้างตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆหรือคนในครอบครัวได้ นี่คือหลักการที่จะทำให้มีความสุขและก็มีความร่ำรวยทั้งเงินทองและความสุขได้อย่างแท้จริงซึ่งเป็นธรรมะสำหรับฆราวาสหรือฆราวาสธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ครับ